ครับสวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Thaitanium Entertainment นั่นเองนะครับมากับพวกเราไทเทแล้วก็
อ่าฮะ Southside
Southside
ครับก็วันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับ ก็เจอพวกเราแน่นอนนะครับ
ใช่
ไม่พลาดแน่นอนนะครับ Southside Thaitay นะครับที่
ที่ลองบีชนะครับผมหาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองครับ
ฮะเชิญชวนต่อที่เนาะ
ก็วันนั้นนะครับไปกันครบทีมเลยนะครับ วันนี้มี Southside ไทเทมา แต่ว่าวันนั้นไปทั้งแก๊งเลย Thaitanium Entertainment นะครับ
ฮะ
ทั้งไทคูนมีอีซี่เยอะแยะมากมายรัสฟาด้วยเจอกันนะครับ
ฮะเรียกว่ารวมวงหมดเลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ กับคอนเสิร์ตนี้นะครับ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ On the Beach นะ ต้องสนุกแน่ ๆ นะครับ ทั้งคนที่เคยมางานฮิปฮอปหรือไม่เคยมางานฮิปฮอปนะครับก็มาได้หมดเพราะว่ามีหลายวงหลายรูปแบบมากนะครับ และที่สำคัญสุดคือฟรี
อ่า
เย่
ผมก็ลองบีชนะครับ ดูซิว่ามันจะลองได้ถึงขนาดไหนนะครับถ้าเรามาลองกัน
อ่า อ่า